Тема, сука, сука, эй, Я буду ебать и любить как ты, буду добивать, будто бы гамбы. Сука, понимай мой стиль и сленг. Я буду ебать, как доллары тебе. Я буду ебать и любить как ты, буду добивать, будто бы гамбы. Сука, понимай мой стиль и сленг. Я буду ебать, как доллары тебе.
นะโดนแล้ว โอ้ยยิงสายโต ยิงสายโต <laughs> ให้เกียรติสถานที่เขาหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ได้ตกกัน <laughs> เอาดิ นี่ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วท่านกูเหลา <laughs> โอ้โห เอาเรื่อง มึงมาละ เดี๋ยว โอ้โห คอมมา เอาเรื่อง โอ้โหลงไปสองทีกินอีกแล้ว คอมปะ ทางไหน โอ้โหหวานเจี๊ยบกูลาวไฟสวยๆมาแล้วครับ นั่นนวดนั่นนวด สองตัวแล้วเนี่ย โอ้โห ของจริง เอามา กันนะจุดจวด นักเกมโดนแล้วตัวไง
ร้อน ท่านใจเย็นเลย บอสกินแล้ว
มา
ปล่อยมันไปโตกันนะจ๊ะ ปล่อยมันไป
โดนแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
โดนอีกแล้วโอ้โห
แดกไก่ชิบหาย แล้ว คนโดนไล่มาจาก
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮียกูก็ไปพอๆมึงนะ
อะไรครับเนี่ย
กลับทางนู้นนะ
คันนี่ก็ยาวๆก็พอๆกันนะ
รุ่นเดียวกันเลยเนี่ย
นอกตัวเดียวกันอีกต่างหากนะ
โอ้โหตาย ปลาไหลครับเนี่ยตัวน้อย เอา
ไง
เอ้ย ครับ
กลับไปก็ขึ้นแผงผักเมียเลย
นั่นระวางขายปลาสดนะ
ความที่
เออ
ตกปลาเนี่ยไม่ได้ตก
<laughs>
พี่อ้ำดูตรงไหนพี่
พอๆกันเลย
โอ้ยเอาอีกแล้วนะคนนี้โอ้ย ของจริง ได้อะไรคนเลย
โอ้โหกอเป็นปักเลย
โดนอีกแล้ว มันตบแล้ว สีชมพูเก่งมาสีชมพู
โอ้ยตัว
เอากันแล้ว
เลยแล้วมาแน่
เออกินหน้าดินปล่อยตกเลย น่ะโดนแล้ว โอ้ยนี่ไซโต นี่ไซโต
กลับบ้านมั้งบอลกลับบ้านมั้ง
อันนี้ไซโตนี่ไซโต ไซนี้มีราคาหน่อย เฮ้ยมึงใจเย็นดิเวียทักช็อกอะ นนวดขะคอมปะผมคอมปะ
มาแล้วนะ
ผมคอมปะ
โอ้ยวันนี้เลยหาย
อุ้ย
เนี่ยกูไม่ติดหรอก
เตี้ยนเลยทีเนี้ย
อุ้ย อะไรเนี่ย
ไม่ได้ตกนาน
<laughs> สี่ตัวแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย
โอ้
มันเอาวะเราวะ
เปลี่ยนน้ำแก๊สก็โดนขาแน่
เฮ้ยแม่เพราะว่าเลย
ไม่ต้องไปชะอำแล้วมั้ง
นั่นดิรวยแล้วกลับบ้านเดี๋ยวปลาเน่า
กูไม่น่าจะโดนเว้ย
<laughs> เออ เนี่ย นี่ของจริงอ่ะ โธ่ หวานเจี๊ยบ นานๆออกทีผมข้อมั่งนะ2 เดือนแล้ว
ลูกพี่ยังโทรตามไปปลูกมะม่วง
โอ้
วันอาทิตย์อ่ะ
โหม่วง บอกปลูกหน้านี้เดี๋ยวก็ตาย
ตามไปปลูกมะม่วงไอเราไม่ต้องมีงานรถเข็นให้
ดีไม่บอกหัวหน้าให้กูป่ะจะได้รวย
เอาแมคโครไปรื้อปลาเข็นหญ้านู่นน่ะ
<laughs>
2,000 6 ล้อโอ้โหแทบตายเลย
โอ้ วันนั้นผมก็เจอน้าอยู่ข้างหน้า
นั่นแหละ
เอดีรีสอร์ทมั้งแต่เซเว่นนั่นแหละชานทะเลอะ
เล่นซุปเปอร์ไม่มีเลยเอาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอาละโดน
โอ้โหโดนอีกแล้วนะโอ้โหกินแคท
อ้าวไปปีหมาซะแล้ว
<laughs>
ไอ้ของผมอยู่เจอก็แม่
ต้องหลบต้องหลบนะ
เห็นซ้ายแล้วปวดใจ หลังค่อยทะเลาะ
มันชอบผันตูดนะ
อะไรอ่ะ
น้ำของผมพันนี้เลย
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแต่ยังไม่เอาเดี๋ยวเอาดิ
ปาล์มกินยังไงวะมันกินแคทนี่วะ <laughs> มันกินทำท่าแคทนี่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเอาเหยื่อ5 กรัม นั่งช้าตรงนั้นนะตามนั่นเลยอะสวยเลยตรงนั้นนะ
โอ้โหโดนดิ หวานเจี๊ยบ มันกินหน้าดินนี่หว่า โอ้โหมีโดด
ว่า
อย่าโดดดิ เพื่อน
อ๋อมันโดนสายผมโดนสามครั้ง
เฮ้ยทำไมมันเตอร์วะเกี่ยวข้างเอาวะ
ไปสวยอะพี่ไอ้
อ้ำหลบสิ โอ้โห
ลงข้างนั้นระวังไม้หักด้วย
โอ้โห ห้าตัวหวานเจี๊ยบวันนี้
นี่วิชามารเลยเฮียแยกมา
<laughs> ดีเฮีย
ได้ปลาแล้วไม่เท่ากับ ตัวยึดหมายนะ
ดี
ว่าแล้วแม่ไม่กัดเบ็ดไป
ไอ้หลบคนเนอร์
หวานเจี๊ยบ
ปลาไม่เข้าติดเหยื่อพวกนี้เลยร้อน หวนอะไรนะ
เย้
เฮ้ยเฮียเอ้ยออกแล้ว
ตรงไหนนะ
นี่ ดึงปั๊บไปเลยอะกระชากไปเลยอะ
บน สองสาม มุมไหนอะพี่ไอ้
หลักถงอะ กดขันไปเลยเมื่อกี้ กดขันไปเลยปุ๊บ
เลยนะ มีส่วนเพื่อนนะฝูงกูเหลาวะนะ
มา
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
รีบกลับยังไง
หมดแล้วอ่ะ
เรือหมดอะ
มี
เอ้าโอ้โหตกใจหมด
ไปละ
ใช่ตกใจ
ล่ะ
โอ้ยต้องโอ้ย
คอมขายครับปะเนี่ย ไอ้น้ำออกไปนู่นนะ คอมบับคอมบอลปะ
ไม่ต้องอยู่บน
น้ำออกไปนู่นนะ
มันพากอง
จ้าไอ้เหี้ย มา อารมณ์เจาะ เฮ้ยเอาแล้ว
เอาดิ เอามันขึ้นมาดิ
<laughs> มันเก็ตส่งเหมือนก็ผงเลยที่มันก็ชากมาเลย หรือว่ามันติดอะไรปะ เหวอ อะไรก็ผงไปก่อนแหละ ไม่เคยโดนเขาวะ
เดี๋ยวก็โดน นี่ไหนตึกตึกวะ ตาหรือเกี่ยวไหลเองก็ไม่รู้เนี่ย
รู้แล้วตอนนี้รู้เรื่องไปแล้ว
หลอนมาเลย
โอ้โห เอาคืนนะเอาคืนนะ เมื่อกี้ใครแกล้งผมมา
เอาละสายใครมาแล้ว
โอ้โห
นี่ก็ต้อง
โอ้โห
ขาด ขาด
วุ๊บ
น้าตากูเราเนี่ย
ครับ
หนาวกูละ
เรื่องสีแดงเรื่องสีแดง เงียบเลยนะ
ถึงก็ย้ายใหม่หนีมันหนีเลย
จะต่อก็เกรงใจเงียบก็
กินข้างหน้าใช่ไหม
เดี๋ยวงานเข้า
กินข้างหน้าเลยล่ะ เฮ้ยอะไรวะ มันเงียบตอนแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กัดอยู่ใกล้แล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ยตัวสวยด้วยอยู่ใกล้เนี่ย
โอ้ย โอ้ย สู้ไม่สู้ไม่สู้โอ้โหเอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่นาระวังลื่นนะ อุ้ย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  โตอยู่ กูเรา
แสดงว่ากินตื้นงั้นลองตีนี่นะเรา
มาพี่ปั๊มจับนะ
นี่โอ้ยสายสวยด้วย
เอาเรื่อง
ฝั่งนู้นได้แต่บอลติดอีกแล้ว
โอ้
ติดปะ
เป็นหนวดนี่แหละ
เริ่มเลย
ใหญ่เลยอ่ะ
นี่ เป็นไงครับเนี่ยตึงแล้วครับ
ตึงเลยไม้นะอะไรวะเนี่ย
อ้าว โอ้โหบอกว่าชุดนี้น่ากลัว โอ้โห ชุดนี้น่ากลัว
กล้องเขาออกแวบไอ้เหี้ย
ได้อยู่ชุดเนี้ยหลอนมาแล้ว
บอกแล้วใครมาตามคลิปนี้ของแก๊งนี้นะบอกเลยมีแต่แห้ว ก็ดึงตายพวกนี้ก็เยอะ ปากกาลังเดี๋ยวก็เยอะ ว่าจะเปลี่ยนชื่อทีมงานแล้ว ทีมงานแห้วกระป๋อง
อย่างนี้ไปลงเรือไปอันดามันไม่ได้หรอก
โอ้โห
ได้อยู่คนเดียวแล้วเนี่ย เราต้องย้ายมึงแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหไฟโตด้วย
แล้วตะกี้บอกตัวเล็ก
แดกอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ย
เอา
เป็นไงนะเกมเอาเรื่องอะ
เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
นี่ <laughs> นี่เดี๋ยวบอกคอมนะ ตัวแล้วเลย เปล่ามันพันตูด <laughs> เสียวเสียว ผมพันปะพันใครมาปะ นั่งแคะหอยไปขายกันทั้งมั้งเนี่ย วันที่ผมโดนแล้วทากทุบ ปุ๊บหลุดเลย
ตบมั้ง ไม่ใหญ่หรอกตัวเล็ก
เอาเว้ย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  กูก็ว่าปลาอะไรตอดแหม เล่นกูเขาแล้ว เฮ้ย ฝันสลายไปเห็นติดตูดเดียววัน ถ้าไม่มีติดมานี่ยังปลาอยู่นะ
ผมปักดัก
กลัวจะอ้วนนี่นะ <laughs> มันก็กระสอบไปเปื่อยแล้ว
กุ้งผมมากู้กับพี่เกมเอง มาแล้ว ปลาหมึกอีกแล้ว นี่ทาเค้นเนี่ย
ถ่ายกล้องอีกแล้ว ดูดิ
พี่อ้ำว่าอะไรนะ
ยิ่งหาคลิปอยู่ด้วยเลย
ตะกล้องออก
น้าใช้เหยื่ออะไรครับ ทำไมปลากินดีจัง
อย่าชโยชโย
หมึกตัวเลอะแล้วไม่เห็นเลยนะ ผ่านไปดีตะกล้องผมถ่ายกล้องแล้วอ่ะ
ดูปีกดิดูปีกดิ
สู้สู้สู้ ชุดนี้น่ากลัว ปลาว่าไม่รู้อะ
มาแล้วเดี๋ยวลองข้าวเนี่ยไม่มาติด
โอ้โห น้าตัวนี้กิโลเนี่ย
ฮะ
กิโลเนี่ยไซส์เนี่ย
โอ้โหฟ้าเลยเนี่ย
โลฟ้า
โถ่เอ้ย นี่ขึ้นมาเหลือขีดเดียวแต่อยู่ในน้ำนี่อึ้งเลยอ่ะนี่หนักอึ้งเลย นี่โชคดียังไม่มีขี้ตมนะเนี่ย
โอ้ ดี
มีขี้ตม
วันนี้ครับผม ผลประกอบการวันนี้นะ พอได้อยู่ครับที่หาด นี่ นักเกม2นันวด3ผมนี่6ตัวนะครับ ใน6ตัววันนี้ ตึงๆทั้งนั้น ก็ตกที่ไหนนะมันนะ ที่เขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละศูนย์วิจัย <laughs> ก็มากับพวกนาเล็ก นานวดนักเกมนะครับ
ให้เขา
นี่แล้วก็นี่ นาอ้ำ ผมประกอบการวันนี้เป็นไงติดปะ
ผมแห้ว
<laughs> ติดกี่ไม้
เหยื่อขาด3 ตัว
<laughs> โอ้แล้ววันนี้นาเล็กไงครับนะได้ไหมครับ
ได้ตก
ได้ทอง โอ้เหมาะเลยวันเนี้ย
ฝากไปก่อน
<laughs> ฟังไปก่อน แล้วนวลวันนี้ตึงไหมครับหลุดไปกี่ตัวครับ
ตึงครับ หลุดไปสองครับ
หลุดไป2
ได้สอง
โอ้
ที่เหลือมีแต่ถุงพลาสติกตึงทั้งนั้นเลย มีแต่ขยะ ขยะกับขยะ
นักเกมได้กี่ตัว3ใช่ไหม
ได้สองตัวครับ
อ๋อ 2
หลุดหนึ่ง
อ๋อ หวานเจี๊ยบ เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้มือใหม่
ก็ขอบคุณน้านวลครับให้ปลาไปกินกี่ตัวนะของน้านวล3 3หรือ2
สองตัวครับ
2ตัว
เอา
ขอบ
ไปแบ่งกันชมครับ
ไว้กันชม
การตกปลาเอาแค่ตกครับ
<laughs>
ปลาอะไรนะลอยจิบน้ำมันนะ
ได้ตกก็ถูกใจแล้ว
ปลาอะไรพี่นะลอยจิบน้ำ
ไปแล้วครับสวัสดีครับไว้จมกันเจอคลิปหน้าครับผม อ้าม
ข้างร้านอ่ะบอก
บาย ส <laughs> วัสดีครับ
เรือกันได้ว่า